สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับเรื่องอ่าวิวัฒนาการร่างเมกาแล้วกันนะครับก็จะมีนะครับน้องๆถามมานะครับว่าพี่ครับอ่าร่างเมกาเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนร่างไหนก่อนโปเกมอนตัวไหนก่อนเนาะโอเควันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของอ่าโปเกมอนที่นะครับสามารถนะครับวิวัฒนาการแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีนะครับก็คลิปนี้จะไม่ได้เรียงลำดับนะแค่แนะนำว่าตัวไหนสมควรที่จะเปลี่ยนร่างก่อนนะโอเคแล้วผมก็นะครับพร้อมแล้วก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกม Poke Saga อยู่นะครับอยากดูคลิปอื่นเกมนี้สามารถรับชมได้ใน playlist นะครับผม Poke Saga ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมโอเคครับเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับก็นะครับ ก็เข้ามาดูที่สมุดภาพโปเกมอนกันนะฮะแล้วก็นะครับไปดูตรงนี่ครับวิวัฒนาการร่างเมกานะครับนี่ร่างเมกามันมีเยอะมากเลยนะ เนี่ยหลายตัวเลยนะครับ โอเคก็สำหรับตัวแรกเลยนะที่แนะนำนะครับผม อ่ามีน้องๆหลายคนถามมาว่าเฮ้ย ลิซาดอน เอ็กซ์ เนี่ยร่างเมกาเนี่ยควรจะทำไหมเลยไหมจริงๆถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้นะแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับเมื่อมันเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยมันจะโดนมังกรตีแรงเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปร่างมังกรเนาะก็เป็นจุดอ่อนนิดนึงนะครับ สำหรับตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นซูเปอร์เรคอซ่าหรือเรคอซ่าร่างเมกาเนาะตัวนี้นะครับแนะนำให้วิวัฒนาการเป็นร่างเมกาอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า damage เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วประเด็นคือตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับผม สำหรับ skill ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเห็นปะ passive ของมันเนี่ยค่อนข้างดีเห็นปะเพิ่มพลังเห็นปะ เนี่ยเห็นปะลดความเสียหายนะครับ จากธาตุหินธาตุไฟฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็ ultimate ultimate ก็แรงนะครับเป็นธาตุบินเจ็ดสิบนะครับถ้าโจมตีเนี่ยมีดาโคเมทิโอเนี่ยนะครับอ่าลบ debuff ศัตรูนะครับโจมตีแบบ อ่าหมู่ด้วยสี่สิบห้าสามารถโจมตีมันที่บินอยู่ได้นะครับ Air Cutter ตีแล้วทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็ท่า Crush นะครับผมท่านี้ก็เป็นท่าโจมตีท่ามังกรหกแปดสิบห้าเลยนะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเรคอซ่าตัวนี้นะครับเป็นตัว ตัวตึงเลยนะครับตัวที่เก่งที่สุดในทีมผมตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้เล่นได้ยาวๆเล่นได้ยันแบบ ระดับแบบสุดยอดเลยนะครับเล่นได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเล่นเลยอยู่ทีมบินนี่สบายนะครับสำหรับอ่าเรคอซ่านะครับร่าง master ตัวนี้ นะครับก็เป็นตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับผม ตัวที่สองนะครับ ที่แนะนำเลยนะครับก็จะเป็น เดนซี่นะครับ เดนซี่ร่างเมกานะครับควรที่จะเปลี่ยนร่างนะครับร่างเมกาก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใคร มีเดนซี่นะตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหิน Mega เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปเปลี่ยนตัวอะไรมาเปลี่ยนไปเดนซี่ก่อนนะครับเดนซี่เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผม ก็จะมีนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ามี passive นะครับ Magic Blunt เนี่ยก็คือเมื่อเข้าการต่อสู้นะถ้าติด debuff เนี่ยจะสะท้อนกลับไปที่ศัตรูนะ หลังจากที่นะครับออก skill นะครับจะสร้างเกราะนะฮะสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดทั้งหมดนะ แล้วก็มี Moon Blast นะครับโจมตีธาตุ Fairy นะครับมี Earth Power นะครับโจมตีธาตุดินนะฮะ มี Stone Edge โจมตีธาตุหินนะติด cri ด้วยนะครับแล้วก็ Ultimate เป็น Diamond Storm นะครับแรงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ นี่ครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ท่านี้นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายของ skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะครับผม ก็ถือว่าดีมากเดนซี่เนี่ยเป็นตัวทำ damage นะครับของทีมหินเลยนะเอออันนี้เป็นทีมหินนะครับเมื่อกี้เป็นทีมบินใช่ไหมอันนี้เป็นตัวตึงทีมหินเลยนะครับสำหรับเดนซี่ร่าง Mega นะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนร่างเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ตัวถัดไปนะฮะก็คือตัวนี้นะครับผม นี่ ออริโนร่าง Mega นะครับตัวนี้ครับแนะนำเลยนะให้เปลี่ยนร่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่นะครับไม่มีเซเลบีไม่มีอะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัว support ได้ค่อนข้างดีเห็นปะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้า healer เนี่ยนะครับ passive เนี่ย เพิ่มนะครับค่าเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นฟื้นฟูนะครับเลือดให้กับโปเกมอนที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับอันนี้อะไรนอกจากตัวเองแล้วโปเกมอนในทีมหนึ่งตัวสามารถเคลื่อนไหวได้อีกหนึ่งครั้งต่อเนื่อง speed เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบเห็นไหมเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายธาตุ Fairy นะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดวุ่นวายสองรอบนะฮะแล้วก็ ultimate ก็คือสร้างความเสียหายธาตุ Fairy มีโอกาสให้ศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดวุ่นวายสองรอบนะครับถือว่าเป็นตัว support ที่ดีมากๆตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนร่าง Mega มาใช้งานได้ก่อนเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมก็มาเป็นแพ็คคู่เลยแล้วกันผมแนะนำให้เปลี่ยนร่าง Mega สองตัวนี้ก่อนเลยนี่ลาติออสลาติอาร์ตนะครับจะเขียนว่าซูเปอร์ลาติออสซูเปอร์ลาติอาร์ตนะครับตัวนี้นะครับยืนคู่กันนี่แบบว่าเก่งมากๆนะครับผมสำหรับโปเกมอนนะครับมังกรพลังจิตสองตัวนี้นะฮะลาติออสลาติอาร์ตเนี่ยนะครับก็จะมี skill ลักษณะแบบว่านี่ครับเป็น Water Guard นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับธาตุมังกรพลังจิตนะอ่าธาตุมังกรพลังจิตเลยนะได้สองธาตุเลยนะครับส่วนธาตุโจมตีก็มีโจมตีธาตุมังกรเจ็ดสิบห้าครับแล้วก็นี่ครับสลายทุกสภาวะผิดปกติให้โปเกมอนฝ่ายเราที่มีเลือดต่ำที่สุดก็คือแบบว่าลบ debuff นะครับให้กับตัวในทีมเราตัวที่เลือดน้อยสุดเนาะแล้วก็ฟื้นฟูค่าเลือดนะครับเท่ากับ special attack ของตัวเองเพิ่มเกราะคุ้มกันหนึ่งชั้นด้วยนะโอ้โหถือว่าดีมากนะครับเป็นทั้งตัวทำ damage เป็นทั้งตัว sup ในในตัวเดียวกันนะ แล้วก็สร้างความเสียหายธาตุพลังจิตนะครับลดพลังป้องกันศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มี ultimate เป็นอ่า Draconite นะครับเป็นธาตุโจมตีธาตุมังกรหนึ่งร้อยสิบห้านะลักษณะ skill มันจะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับผมเห็นปะ เนี่ยลักษณะคล้ายกันอันนี้เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับอันนี้พลังจิตแบบกลุ่ม นี่อันนี้ครับจะสุ่มนะครับเพิ่ม Special Attack แล้วก็เพิ่มความโกรธ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนฝ่ายเรานะหนึ่งตัวนะครับผม นี่ครับแล้วก็โจมตีท่ามังกร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสับสนนะครับแล้วก็ ultimate เป็นท่า Dragonite ของท่ามังกรเหมือนกันนะครับสองตัวนี้ถ้ายืนคู่กันเนี่ยถือว่าดีมากๆเป็นมังกรซ้ายขวาเลยตัวหนึ่งเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเพิ่มหนึ่งเพิ่มพลังโจมตีติดลบ debuff อะไรเงี้ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนร่างไปเลยนะครับร่างเมกาทั้งสองตัวนะครับเป็นตัวที่แนะนำนะ ต่อมานะครับใครอยากถึกใช่ไหมใครอยากอยู่ทีมถึกนะฮะผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับมันคือ ฮาคาเนลฮาคาเนลเอาให้ดูก่อน ตัวนี้แนะนำให้เปลี่ยนร่างก่อนเลยนะครับตัวนี้นะเห็นไหม เป็นอ่าเมกาฮาคาเนลนะครับตัวนี้เลยแบบว่าถึกมากๆนะครับก็นี่ครับไปอยู่ทีมหินนะครับทีมเหล็กทีมดินได้เลยนะฮะอันนี้ครับในการต่อสู้นะครับจะได้รับนะครับถ้าเกิดว่าได้รับการโจมตีเนี่ยทุกครั้งจะเพิ่มนะครับพลังป้องกันทั้งกายภาพและเวทเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถึกมากๆยิ่งโดนยิ่งยิ่งถึกนะฮะ ต่อมาเป็น Dragon Breath นะครับสามารถโจมตีท่ามังกรได้ด้วยนะฮะเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่แล้วก็ท่านี้เลยครับเป็น Heart State นะครับก็คือท่ากำลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งกายภาพและเวทเลยนะให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยครับได้รับอานิสงส์ด้วยนะก็คือเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมเลยนะครับสามรอบนะ ถือว่าถึกมากๆตัวนี้นะครับเป็นร่างเมกาที่โคตรถึกนะฮะส่วน Iron Tail ครับโจมตีนะครับ เป็นธาตุเหล็กนะแล้วก็ ultimate เป็นอ่า Earthquake นะครับโจมตีแบบกลุ่มที่หนึ่งร้อยนะคือโจมตีแบบกลุ่มที่แรงมากๆนะ หนึ่งร้อยเลยนะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นร่างเมกาก่อนเลยนะครับผม ต่อมานะครับถ้าเรามองถึงเรื่องสาย damage นะครับนอกจากอ่าในส่วนของ เรคอซ่าแล้วเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น มิว ทู เอ็กซ์ นะฮะ มิว ทู เอ็กซ์ ก็จะเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับไว้ใช้โจมตีนะครับอย่างเดียวเลยนะฮะถือว่าดีมากๆนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว damage ที่ดีมากๆนะครับ มีท่า Drain Punch นะครับ มีอ่า Psy Strike นะครับมี Aura Sphere นะครับแต่ละท่าเนี่ย damage เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ทั้งนั้นนะครับ ultimate Focus Blast แรงถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ติด critical ง่ายด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆแต่สำหรับ มิว ทู วาย เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนร่างเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปทำเป็นตัวช่วยเหลือแทนนะครับผม โปเกมอนตัวถัดไปนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็นะฮะจะเป็นโปเกมอนนะครับอีกลักษณะหนึ่งนะครับมันจะเป็นโปเกมอนที่นะครับคือไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ หกเจ็ด ตัวที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเป็นโปเกมอนที่สามารถเปลี่ยนร่างได้เลยนะครับโดยใช้แค่หินเมกาหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นแต่โปเกมอนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไอ้พวกนี้หมดแล้วใช่ไหม อ่ามีตัวไหนบ้างที่จะเปลี่ยนได้อีกนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆครับเช่นนะฮะเราจะต้องมีไอเทมชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าหินลึกลับนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมให้ดู หน้าตาหินลึกลับ หินลึกลับนะผมขอดูก่อนนะ มันจะเป็นไอเทมที่ใช้ร่วมกันกับวิวัฒนาการร่างนะ หายากด้วยสิ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ หินลึกลับเอาไว้ใช้เปลี่ยนร่างโปเกมอนบางชนิดนะครับในการเปลี่ยนร่างเมกาด้วยนะครับ สำหรับโปเกมอนนะฮะที่เราจะใช้เปลี่ยนร่างนะครับเมกาโดยใช้หินนี้นะครับที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแบบธรรมดาเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนตัวอื่นๆด้วยนะครับ ที่เอามาใช้งานได้ได้ด้วยกันนะ ก็จะเป็นพวกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยผมแนะนำตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ มันคือร่างเมกานะครับ ของตัว นี่ครับ มันคือเมโลเอต้าร่างแดนเนาะ จริงๆเมโลเอต้าร่างแดนเนี่ยมันควรจะอยู่ร่างเมกาด้วยซ้ำแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ในร่างมหากาพย์เนาะ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ นอกจากตัวเมกาปกติแล้วเนี่ย ตัวร่างมหากาพย์ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวที่น่าเปลี่ยนร่างมากๆนะ เพราะตัวนี้มันจะเก่งนะครับผม แล้วก็อีกโปเกมอนชนิดหนึ่งนะครับ ที่นะครับเปลี่ยนร่างเมกาแล้วใช้งานได้เนี่ย ก็จะมีอีกสองตัวนะครับ มันจะเป็นโปเกมอน buff ธาตุอยู่สองตัวก็คือกราดอนนะครับ เนี่ยมันต้องใช้นะครับ อ่ากราดอนมันต้องใช้อ่า หินนะครับร่างเมกานะครับ แล้วก็หินลึกลับมาตะกี้กับไคโอกาเนาะที่ใช้ในการเปลี่ยน ไอ้ไม่ใช่หินลึกลับขออภัย มันจะเป็นหินที่เป็นอ่าที่เป็นรูบี้ครับ อันนี้เป็นชัฟเฟียที่เป็นเป็นหินสีฟ้ากับหินสีแดงนะ อันนี้มันต้องหาซื้อตั้งกิจกรรมนะครับ รวมกับหินวิวัฒนาการร่างอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น หินที่มันใช้เปลี่ยนร่างของมันเนี่ยจะมีอย่างละหกสิบนะ ก็สองตัวนี้ครับ แน่นอนคุณจะต้องเปลี่ยนร่างนะครับ เป็นร่างนี้แน่ๆนะครับ ก็ต้องใช้หินเมกาเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นของร่างมหากาพย์เนาะ โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะผมก็จะแนะนำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเปลี่ยนร่างเมกาเนี่ยนอกจากตัวที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวอื่นๆก็ควรจะเปลี่ยนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับเนี่ย ถามว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนพวกมันทั้งหมดใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นไปได้ทำให้หมดนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโปเกมอนแต่ละหนึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันจะมีการปลดล็อก stat อย่างเช่นฟูจิกิบานะเนี่ยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนร่างอ่าเป็นเมกาแล้วใช่ไหมมันจะได้ stat นะครับทั้งทีมเลยนะ ก็คือ เอ ที เค หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างลิซาดอนเนี่ยก็เป็น Special Attack หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รวมไปถึงตัวอื่นอย่างเงี้ยสเฟียร์นะครับ ก็ให้เป็น Def หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณลองเอามาบวกกันดูดินะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนร่างเมกาทุกตัวใช่ไหม คุณจะได้ stat แบบมหาศาลเลยนะครับ มันทำให้ทีมคุณเก่งมากขึ้นนะฮะ เนี่ยลองมาเปลี่ยนนะเหรียญทั้งหมดเลยครับ ถ้าเกิดคุณทำได้นะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้ โปเกมอนในทีมเราเก่งมากๆนะครับ แต่ว่านะครับแน่นอนหินเมกาเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายนะครับกว่าจะครบหนึ่งร้อยห้าสิบก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวที่เราต้องการเล่นก่อน ก็คือตัวที่ผมแนะนำไปนะ อ่ะลองดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นะครับก่อนอ่าจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ